บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 16 เดือนพฤษภาคมในหัวข้อเรื่อง ความรู้สึกผิดกับการให้อภัย และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรมโรมบทที่2ข้อ 12 ถึงข้อ 16 นะครับ พระธรรมโรมบทที่ 2 ข้อ 12 ถึงข้อ 16 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า คนทั้งหลายที่ไม่มีธรรมบัญญัติและทำบาป จะต้องพินาศโดยไม่อ้างธรรมบัญญัติ และคนทั้งหลายที่มีธรรมบัญญัติ และทำบาป ก็จะต้องมีโทษตามธรรมบัญญัติเพราะว่า คนที่เพียงแต่ฟังธรรมบัญญัติเท่านั้น หาใช่ผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่ คนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติต่างหากที่พระเจ้าทรงถือว่าเป็นผู้ชอบธรรม เมื่อชนต่างชาติซึ่งไม่มีธรรมบัญญัติได้ประพฤติตามธรรมบัญญัติโดยปกติวิสัย คนเหล่านั้นแม้ไม่มีธรรมบัญญัติ ก็เป็นธรรมบัญญัติให้ตัวเอง แม้ว่าเขาจะไม่มีธรรมบัญญัติก็ตาม เขาแสดงให้เห็นว่า หลักความประพฤติที่เป็นตามธรรมบัญญัตินั้นมีจารึกอยู่ในจิตใจของเขา และใจสำนึกผิดชอบ ก็เป็นพยานของเขาด้วย ความคิดขัดแย้งต่างๆของเขานั้นแหละจะกล่าวโทษตัวเขาหรืออาจจะแก้ตัวให้เขา ในวันที่พระเจ้าทรงพิพากษา ความลับของมนุษย์โดยพระเยซูคริสต์ทางนี้ตามข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าได้ประกาศนั้น คุณผู้ฟังครับ ในหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า มนุษย์เหมือนกัน โดนัลด์ บราวน์ซึ่งเป็นนักมนุษยวิทยาได้แจกแจงพฤติกรรมกว่า 400 อย่างที่มนุษย์ทั่วโลกมีเหมือนกันอย่างเช่นของเล่น เรื่องตลก การเต้นรำ สุภาษิต ความกลัวงูแล้วก็การใช้เชือกผูกสิ่งของ เช่นเดียวกันเขาเชื่อว่าทุกวัฒนธรรมมีแนวคิดในเรื่องสิ่งที่ถูกและก็ผิด ไม่ว่าจะเป็นการชื่นชมความมีน้ำใจ สัญญาต้องรักษา และก็ความใจร้าย กับการฆาตกรรมเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เราทุกคนมีสามัญสำนึกไม่ว่าเราจะเป็นใครมาจากไหนก็ตาม คุณผู้ฟังครับอัครทูตเปาโลก็ได้กล่าวคล้ายกันนี้ แม้พระเจ้าประทานบัญญัติ10ประการให้กับชาวยิวเพื่อจะแยกแยะสิ่งถูกผิดเปาโลสังเกตเห็นว่าคนต่างชาติก็ยังทำสิ่งที่ถูกต้องได้เมื่อทำตามสามัญสำนึกแสดงว่าพระบัญญัติของพระเจ้าจารึกอยู่ในจิตใจของพวกเขา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามนุษย์ทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอ นะครับ คนต่างชาติกบฏต่อสามัญสำนึกของตนคนยิวทำผิดธรรมบัญญัติ ทำให้ทั้งสองมีความผิดไม่ต่างกัน แต่ด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าทรงเอาการลงโทษถึงตายออกไปจากการละเมิดทั้งสิ้นของเรา นะครับเนื่องจากพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ทุกคนให้มีจิตสำนึกผิดชอบชั่วดี เราแต่ละคนจึงรู้สึกผิด เมื่อทำสิ่งที่ไม่ดีหรือเมื่อไม่ได้ทำสิ่งที่ดี นะครับเมื่อเราสารภาพความบาปเหล่านั้นพระเจ้าจะทรงลบล้างความผิดเหมือนกระดานที่ถูกลบจนสะอาด สิ่งเดียวที่เราต้องทำไม่ว่าเราจะเป็นใครหรือว่ามาจากไหนก็คือทูลขอจากพระองค์ คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูอีกครั้งว่า คุณคิดว่า ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของมนุษย์มาจากไหน และความรู้สึกผิดใดที่คุณต้องการให้พระเยซูทรงอภัยให้ในวันนี้ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเยซูเจ้า ข้าพระองค์ล้มเหลวในการทำสิ่งที่ถูก และบรรลุผลในการทำสิ่งที่ผิด ขอทรงโปรดยกโทษให้แก่ข้าพระองค์ ขอบพระคุณที่ทรงสิ้นพระชนม์แทนที่ความตายของข้าพระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้ หรือสนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน ก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ ติดต่อขอสมัครได้นะครับทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝ หัวหมากกรุงเทพ 10243 โทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมในเวลาทำการได้ที่ 02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และรวมไปถึงคุณผู้ฟังที่ได้ติดตามรับฟังรายการผ่านช่อง YouTube นะครับ ก็สามารถส่งข้อความแจ้งผลการรับชมหรือแบ่งปันพระพร มาในช่องแสดงความคิดเห็นได้ นะครับและก็อย่าลืมส่งต่อพระพรให้กับเพื่อนๆของเรารวมถึง กดติดตามในช่องมานาประจำวันด้วยนะครับแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อจะมีสัญญาณเตือนทุกครั้งเวลามีคลิปตอนใหม่ๆนะครับและทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์พร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
อยากให้ชีวิตนี้ เป็นของพระองค์เท่านั้น อยากจะให้ความฝัน สอดคล้องในน้ำพระทัย ให้เข้าไว้ต่อเสียงพระองค์ ให้มันคงในทุกเส้นทาง ไม่ห่างเหินไปจากพระองค์ โปรดทรงนำชีวิตในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน โปรดทรงนำชีวิต ในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน